เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 18 จังหวัดระนอง น้ำแห้งหมดเล
น้ำแห้งหมดเลยเพราะว่าอะไร
ย หน้าร้อนน้ำแห้งหมดเลย ไม่มีน้ำเลย จะมีน้ำเล่นไหมเนี่ย สถานที่ราชการยินดีต้อนรับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกงาว
ตกให้นะ
เหรอ
เติมน้ำตกให้นะ คือเขาวงกต
เติมน้ำตกเหรอ
แม่จะเติมน้ำตกให้
กรุณาลดความเร็ว
น้ำตกเหงา
น้ำตกงาวเนชั่นพาร์ค กลับเร็วน้ำแห้งน้ำแห้งครับผม กลับดีกว่า ไปดูภูเขาหญ้ากันต่อเลย จุดเช็คอินภูเขาหญ้ามันคือภูเขาหญ้าตอนหน้าแล้ง ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองมาเที่ยวกันนะครับ ภูเขาหญ้าตอนหน้าร้อน มาดูกันเลยครับผม จุดชมทิวทัศน์200 เมตร บรรยากาศภูเขาหญ้าตอนหน้าแล้ง สีน้ำตาลสวยดี ที่จังหวัดระนองดูไปข้างบนเลยนะครับ ข้างบนภูเขาหญ้าก็จะมีหญ้าสีน้ำตาลสวยงามในหน้าแล้ง ใครชอบมาเที่ยวก็อยากให้มาตอนหน้าฝนนะครับ สีจะเขียวสวยดีกว่า ฝั่งนี้อยู่ที่หน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกงาวมาหน้าฝนก็จะเห็นน้ำไหลลงมานะครับ ตอนนี้มาหน้าแล้งไม่มีน้ำเลย มีแต่ภูเขาหินปูน เป็นร่องรอยของน้ำไหลลงมา ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาหญ้านะครับ ภูเขาที่มีหญ้าขึ้นสวยงาม ตอนนี้หญ้าก็เป็นสีน้ำตาล ใครมาเที่ยวหน้านี้ก็ จะเห็นหญ้าสีสวยไปอีก มาดูภูเขาหญ้าตอนหน้าแล้งกันนะครับ สวยไปอีกแบบ อากาศก็ดีดูเหมือนจะร้อนออกมาข้างนอกลมก็พัดเย็นสบายไม่ร้อนอย่างที่คิดเลย ภูเขาหญ้าตอนหน้าแล้งสีแดงอมน้ำตาล มาเที่ยวกันได้นะครับ จังหวัดระนองบ่อน้ำร้อนรัก สวารีนไปดูบ่อลูกสาวก่อนวิน บ่อลูกสาวเป็นไงลองจับดูที่ร้อนไหม โอ้ บ่อลูกสาวบ่อลูกสาว ครับ บ่อแม่นี่บ่อแม่นี่ ครับ บ่อแม่ดูบ่อแม่ก่อนเล่นได้เดี๋ยวเล่นได้ลูก ไปดูบ่อแม่ไปเดี๋ยว โอ้ยบ่อแม่ โอ้ไปดูน้ำน่าเล่นจังเลย น้ำร้อนไหมน่าเล่นจังเลย ไปดูซิไปดูซิวินรอด้วยวิน เปิดบริการ5 โมงถึง3 ทุ่ม ไปสะพานไม้ไปดูสะพานไม้ ไปเดินตรงกลางเดินตรงกลางเดินตามหมาไปเดินตรงกลางเดินตรงกลางเดินไป เดินไปเดินไป โอ้ยผู้คนมาเล่นน้ำเยอะเลยสนุกกันเลย อุ้ย สนุกมากเลย มีสะพานแขวนด้วยข้ามสะพานแขวนมา มีร้านอาหารตามสั่ง เล่นน้ำเปลี่ยนชุดนะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด บูมเดินดีบูมเดินดีลูก เด็กๆอยากเล่นน้ำกันแล้วไปดูไปดู เปลี่ยนชุดเลยอยากเล่นน้ำเปลี่ยนชุดเลย
มาทุกคนวันนี้เราจะมาแช่น้ำพุร้อนรักษวารินนะคะ จังหวัดระนองโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอยากให้สัมผัสโอ้ มันร้อนมาก บ่อน้ำพุร้อนรักษวาริน ร้อนมาก ไม่ไหวเลย โอ้ยร้อนขนาดไหนดูสิ ใช่
นี่เรานอนที่นี่กันนะเด็กๆอุ้ยหลับแล้วคนหนึ่งมาถึงหลับเลยโอ้ยเซเว่นหลับหรือเปล่า ดูห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดสะอาดโอ้แยกห้องน้ำด้วย บ๊ายบายเร่น้องกูเจโกเจแล้วเจอกันใหม่นะ
เจ้าของเป็นกันเองมาก
ยังเลยสองแถวสองแถวสองแถว คนเต็มเลย อาบน้ำแร่เลระนองประจำปี2567นะครับ ของขายเยอะแยะมากมายเลย เดินไปเลย <laughs> ไป เดินไปเลย มีทุกอย่างเลยมะม่วงโอ้มีข้าวหลามด้วย เพื่อนข้าวหลามไหมลูกเอาไหม เอาหนึ่งอันเหรอ เดินไปเลย อยากกินปลาไข่ทอดกัน หมูย่างเหรอ
ขอบคุณครับนะฮะหนึ่งซิงเกิลเพราะๆเก่าๆครับจากบอดี้สแลมนะครับก็อย่าว่านะฮะครับ ทำไมครับ สู้ค่ะ <laughs> อย่าว่าครับมือกีตาร์ผม เมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับวันนี้ก็เลยดีดแรงไปหน่อย
มาสักการะศาลหลักเมือง อันนี้อากาศดีมากเลย สักการะศาลหลักเมืองจังหวัดระนองกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิโรเม เทพเทวานัง พระศาลหลักเมืองเทวานัง ทีปะทูปะจะปุพัง สักการะวันทานัง ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับสาธุขอญาติสนิทมิตรสหายทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับสาธุ โอเคไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องเยี่ยมมากน้องไปตีต่อเลย1 2 3 1 1 2 3เอาเก็บลูกเก็บเก็บเก็บเตรียมเสร็จแล้วเก็บนะครับ สาธุ ศาลหลักเมืองจังหวัดระนองนะครับเด็กสาธุ ชมบรรยากาศรอบๆกันเลย ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหลังเป็นสวนสาธารณะ มีคลองด้วย มีคลองสาธารณะโอ้น้ำใสดีมากเลย เมื่อคืนมีการปั่นจักรยาน ในน้ำกันด้วยเรือถีบ รอบๆเลยโอ้เด็กๆร้อนกันไหม เด้ ไปไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว วันนี้มาบ่อน้ำร้อนพรรังนะครับ ตรงทางเข้ามีร้านค้าสวัสดิการด้วยกินข้าวได้ เดี๋ยวเราเดินไป พรรังฮอตสปริง เดินไป100 เมตร บ่อน้ำร้อนพรรัง ภูเจ้าฟ้า ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ น้ำน้อยเป็นธรรมดามาหน้าร้อน เด็กๆไม่ได้เล่นน้ำเลย เอามาเด็กๆมาเร็ว ดูต้นอะไรต้นอะไรมังคุดมังคุด มังคุดนี่มังคุดนี่ เห็นมังคุดไหม ไหนสีอะไร ระวังหนามนะลูกละกำนะลูกละกำเนี่ยเห็นไหมนะ ละกำเป็นพืชสกุลเดียวกับต้นสละนะ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ